หลายๆคนคงรู้จักระยองว่าเป็นจังหวัดที่ติดทะเล มีชายหาดให้เที่ยวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่บอกเลยว่าที่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ทะเลจริงๆนะ เพราะที่เนี่ยมีทั้งธรรมชาติที่สวยงาม น้ำตกขนาดใหญ่ ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ และมีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่อีกเยอะ แต่ว่าทริปนี้เราเริ่มต้นด้วยความพังเล็กน้อย เพราะว่ารถเรา ยางแตก
เออมาตายางไอ้ที่จอดอยู่หน้าบ้านเลยบ้านหน้าบ้านเฮียเนี่ย
สภาพ <laughs> นี่คือแค่เพิ่งเริ่มทริปนะยางแตกแล้วอะ โอเคเรียบร้อยตอนนี้ก็คือ <laughs> เราอยู่บนรถของเราซึ่งรถของเราอยู่บนรถยกอีกทีนึง <laughs> ก็เดี๋ยวขอตัดภาพไปเลยแล้วกันว่าพรุ่งนี้เราจะได้ไปเที่ยวตามแผนที่เราวางกันไว้หรือเปล่า กลับมาเจอกับวงและตังกวนอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดระยองนั่นเอง
ใช่
ซึ่งจริงๆระยองอ่ะก็เป็นจังหวัดที่ติดทะเลเนาะหลายๆคนมาเที่ยวระยองก็จะมาเที่ยวทะเลกันแต่ว่าวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่านอกจากทะเลอ่ะระยองมีอะไรอีกบ้าง
อืม ใช่จริงเขามีนะที่เที่ยวหลากหลายนะระยองอ่ะไม่ได้มีแต่ทะเล
ซึ่งจริงๆอ่ะเมื่อวานก็คือเราตั้งใจจะมาเที่ยวในระยองนี่แหละแล้วก็ปรากฏว่าคือรถเรายางแตกไม่รู้ไปเหยียบอะไรมาก็ไม่รู้ยางแตกเฉยเลยก็เลยหมดเวลาไปแล้ว ดูหน้า
สภาพ
สภาพไหม <laughs> ที่เที่ยวแต่ละที่ที่เรา plan ไว้ในทริปนี้ก็เลยจะหายไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวที่แรกที่เราจะไปในทริปนี้ก็คือสวนพฤกษศาสตร์ระยองสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยอยู่ที่อำเภอแกลงจริงๆก็คือขับรถออกจากตัวอำเภอเมืองของระยองอ่ะไม่ไกลมาก
มันพฤกษศาสตร์
โอเคมาถึงแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนเพราะว่าเพื่อนๆยังมากันไม่ถึงรอแป๊บหนึ่ง
คือไป ห้องน้ำสร้างแลนด์มาร์กรอ
<laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็คือพาตังกวนมาห้องน้ำกันเลยเดี๋ยวระหว่างที่รอเพื่อนมารีวิวห้องน้ำให้ดูก่อนดีกว่าว่าที่นี่ห้องน้ำเป็นยังไงอ่ะดู เต้นฮะ
รอดอ
นี่ ตึงห้องน้ำอาจจะดูเก่าๆใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเหมือนเขากำลังจะสร้างห้องน้ำใหม่ด้วยนะข้างหน้าตรงนู้นนะถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามาที่หลังเราเงี้ยก็อาจจะได้ใช้ห้องน้ำใหม่ โอเคเพื่อนมาแล้ว
เอ
เย้พอมาถึงแล้วเมื่อกี้เราก็ไปจองคิวกันใช่ไหม
๊ ใช่
เหมือนว่าที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำค่อนข้างเยอะนะคือแบบจะเดินเล่นก็ได้หรือเช่าจักรยานปั่นหรือว่าจะเป็นพายเรือนี่
ใช่ ได้แล้วก็มันมีพวกเส้นทางธรรมชาติแล้วก็มีพวกอะไรเมื่อกี้เห็นแบบพวกสำรวจพันธุ์พืชอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราทำอะไร
ใช่ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเดินเล่นระหว่างที่รอคิวพายเรือคายักกัน
ใช่
ได้คิวเรือแล้ว แต่ว่าดูนี่ <laughs> แบบขากางเกงเปียกเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยมันออกนอกเส้นทาง เป็นยังไงบ้างปวดหลัง เดี๋ยว ปวดหลังแล้วเหรอ แนะนำว่าเลือกชูชีพมาให้ถูกกับขนาดตัวด้วย อันนี้แบบชูชีพตัวใหญ่มาก ตอนนี้ก็คือตั้งกล้องถ่ายไปแล้วเรียบร้อย ค่าเช่าเรือคายักก็คือพอมาถึงเรามาจองได้เลย แล้วก็เขาคิด ลำละ100
เขาบอกว่าที่นี่นะคะมีพื้นที่ประมาณ 3,800 ไร่ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับพื้นที่ชุ่มน้ำปะขนาดใหญ่ ชุ่มน้ำแค่ไหนก็คือดูได้จากตรงนี้ค่ะ แทบจะไม่มีทางเดินก็คือมีแต่แม่น้ำมีแต่บึงมีแต่ น้ำที่นี่ก็คือจะเหมือนกับเป็นแบบสังคมเสม็ดขาว ก็คือต้นมะขาวๆที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งแบบเหมือนจะแบบเป็นเสม็ดขาวที่อายุแบบโบราณอ่ะ เขาบอกว่าโบราณเลยแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่เราว่าก็ดีเนาะใช่ไหม มันผ่อนคลายไหมปง
คือตอนแรกอะคิดว่ามันจะเป็นบึงแบบว่าเป็นบึงใหญ่ๆร้อนๆแต่พอมาถึงอะปรากฏว่าร่มเงามันเยอะกว่าที่คิด แล้วมันดันมีลมที่เป็นลมเย็นอะด้วยความที่แถวนี้น่าจะแบบว่ามีต้นไม้เยอะมั้งพอยิ่งมันมีต้นไม้เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดลมเย็นๆขึ้นได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม <laughs>
มันก็เลยทำให้แบบพายไปแล้วค่อนข้างจะสบายแหละแต่ก็คือ <laughs> คิดว่าน่าจะโดน UV ไปเต็มๆอยู่ตอนนี้คือแบบรู้สึกว่าดูเหมือนมีความรู้มาก ตัดภาพไปเมื่อกี้ที่แบบพุ่งเข้าหากอหญ้า คือตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยพายเรือชั่วโมงหนึ่งโหแป๊บเดียวก็เสร็จแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ถ่ายรูปที่นี่ค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่า landscape ให้ถ่ายเยอะก็คือน่าจะไม่ทัน1 ชั่วโมงแน่เลย
<laughs> ค้นพบอีกอย่างหนึ่งว่ามันอากาศดีมากเลยอะแต่เขาพูดนะว่าถ้าเกิดใส่แมสใช่ไหมถ้าออกเรือแล้วอะถอดแมสได้เลยเพราะว่ามันเป็นแบบที่ที่เราไม่ได้แบบไม่ได้เจอใครอะแล้วบรรยากาศดีคือใส่แมสก็คงเสียดายอะเสียดายอากาศจริงๆนะ ตอนนี้หมดสภาพแล้วนะ เมื่อกี้ก็คือบึดจำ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 บึดเพื่อที่จะออกไป
มาแล้วเอ้ยตะกวน ก็คือตอนนี้พายเรือเสร็จเรียบร้อยแล้ว จริงๆที่นี่เปิด8 โมงถึง4 โมงครึ่งใช่ปะ
8:30
ตอนนี้ก็คือเลย4 โมงครึ่งแล้วก็ถ้าเกิดเลย4 โมงครึ่งอ่ะจริงๆก็ยังอยู่ที่นี่ได้นะแต่แค่แบบถ้าพายเรืออาจจะแบบต้องรีบหน่อยอ่ะตอนนี้ก็กำลังจะไปเดินเล่นแล้วก็ไปตรงสะพานที่เขาแบบว่าถ่ายรูปกัน ผ่านมาอีกวันหนึ่งแล้ว <laughs> แล้วก็เรากำลังจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมา โอเคมาถึงแล้ว ตรงนี้ก็คือเป็นเขตของอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาแล้วก็เขาวง ซึ่งก็คือที่นี่ก็จะมีค่าเข้าด้วย ค่าเข้าคนละ 40 บาท แล้วก็ค่ารถถ้าเกิดขับรถเข้ามาก็คันละ
30ครับ แต่ถ้าเกิดว่าขับมอเตอร์ไซค์มันก็จะประมาณ 20 บาท ถ้าขับยานมาก็จะประมาณ100
โอเค ขับอะไรนะ
ขับยานมา
ยานอะไร
ยานอวกาศ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดินเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง อันนี้ถึงชั้นแรกแล้ว ชั้นแรกชื่อว่าอะไรนะเฟิร์น
จำไม่ได้
วันนี้เป็นวันอาทิตย์อะคือแบบคนค่อนข้างเยอะมากเนาะ
ถ้าอยากจะมาคนน้อยๆวันธรรมดาน่าจะเหมาะกว่า
อุ้ย
ใช่น้ำตกเล่นน้ำตกกัน
แนะนำว่า ฝึกกำลังขาเยอะๆเดินขึ้นข้างบนสูงๆคนน้อยแน่นอนเพราะว่านี่ยังไม่ถึงชั้นหนึ่งก็คือเหนื่อยกันแล้ว
ใช่ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือตอนแรกเข้าใจว่าชั้นหนึ่งแล้วแต่ความจริงมันคือชั้นศูนย์
ไม่คือชั้นศูนย์
ก็คือ
ชั้นศูนย์
ยังไม่ถึง
ร้านจอดรถคือ -1
ชั้นศูนย์ซึ่งแม่และเด็กพ่อและเด็กเยอะมาก
ตีนไม่เห็นอะไรเลย
ชั้นหนึ่งหรือวังหนึ่งนั่นเอง
ยิ่งเดินขึ้นมาสูงขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะคนยิ่งน้อยแล้วก็แบบเสียง <laughs> ได้ยินแต่เสียงน้ำเสียงแมลง
ไม่ใช่อะไรคนเขาเหนื่อย
ก็เลยไม่พูดเหรอ
เขาไม่เลยไม่พูดอะไร
รีวิวขึ้นชั้น4ของน้ำตกเขาชะเมา คนละแท่งตอนนี้
ไม่ไหวอะ
เดี๋ยวเราจะรีบเดินกันหน่อยดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาเดี๋ยวมันจะเย็นก่อน
โอ๊ย
เป็นไรเป็นไงบ้าง ผู้บาดเจ็บ
เห็นบาดเท้า
แอลกอฮอล์ฉีดๆสักรอบไหม
โอ้
โอ้ย
มีคนบาดเจ็บอีกหนึ่งเยียเป็นไรไหมโอ้
อุ้ยเดี๋ยวนะมันมีแง่งด้วยเหรอ
โอ้
โอเคดูทาง น่าจะใกล้แล้วแหละ
ใกล้ตายแล้วครับไม่ใกล้ยอดแล้ว
<laughs> น่าจะใกล้ถึงยอดแล้วแต่ตอนนี้ก็คือแบบต้องนั่งพักกันก่อนเพราะว่าเพื่อนเริ่มจะไม่ไหวกันแล้วคือแม่จะพูดไหม <laughs> นี่ทางไปต่อก็คือแบบ
ทางเป็น
ถ้าไม่มีป้ายบอกอ่ะก็ไม่รู้ว่าทาง <laughs> เดี๋ยวคิดว่าน่าจะยิงยาวจนถึงบนสุดแล้วแหละแล้วค่อยพักบนสุดทีเดียว
ใช่ก็กูเดินกลับเลย เรารอดูว่าจะมีใครเหลือรอดชีวิตถึง
<laughs> ต้องรอดทุกคนดิ
เรารอ
ถึงแล้วเย้ จะร้องไห้
แต่ตรงนี้ก็แบบลมเย็นมาก
เย็นน้ำเย็นมากเลยอยากเอามากินแล้วเนี่ยอยากนอนแล้วไม่ลงแล้วได้ไหม
ไม่ได้ โอเคเรียบร้อยตอนนี้ก็เดี๋ยว เดินลงกันดีกว่าไม่รู้ที่ถ่ายไปเมื่อกี้ข้างบนจะได้ยินเสียงป่ะนะเพราะว่าเสียงน้ำตกคือแบบแรงมากระยะทางคือมันก็ประมาณแบบ 2,000 เมตรก็คือประมาณ2 กิโลแล้วคือแบบพูดไปก็คือ <laughs> ข้ามกิ่งไม้ไปเราใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งข้างบนคือบรรยากาศค่อนข้างดีเลยแต่ก็อากาศเย็น รอดแล้ว
เหนื่อย ตาย
<laughs> มาลงมาแล้วเรียบร้อย
เย้
ตอนนี้คือแบบ พอซื้อน้ำปุ๊บน้ำหมดภายใน1 นาที
ตะโกนบอกว่าไม่เคยกินอะไรนะ
น้ำเขียว
ที่อร่อยที่สุดอยู่ที่เขา อะไรนะ
เขาชะเมาเขาชะเมา
ไม่ใช่เขาชะมวง
พรุ่งนี้น่าจะแบบปวดแขนปวดขา
พรุ่งนี้คือขาสั่นไปทำงานแล้ว
แต่ข้างบนนะคือดีนะบรรยากาศดีลมเย็น
สายอะคือดีมาก
6 สายคือชั้นสุดท้าย
เย็นเหมือนเปิดแอร์
ถ้าเกิดจะเล่นน้ำน่าจะต้องเล่นชั้นล่างๆเนาะ
ใช่
เหมือนชั้นบนๆจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
อันตรายอะ
ชั้นบนๆบางชั้นก็เล่นได้แหละแต่บางชั้นเขาจะไม่ให้เล่นนะต้องดูป้ายดีๆโอเคก็จบไปแล้วกับทริปจังหวัดระยองของเรา <laughs> ตอนนี้ก็คือเพื่อนหายไปหมดแล้วเอาจริงๆก็คือเริ่มทริปมารอบนี้ก็คือรถเสียเลยอะตอนแรกก็คิดว่าน่าจะหมดสนุกแล้วแน่ๆเลยแต่ปรากฏว่าก็ได้เห็นอะไรดีๆหลายๆอย่างเลยอะทั้งผู้คนทั้งคุณลุงที่คอยช่วยเหลือเราตอนที่เรารถเสียแล้วก็ที่เที่ยวที่ตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรมากแล้วพอมาถึงมันดีกว่าที่คิดมากอะแล้วเจอกันคลิปต่อไปจะไปเที่ยวไหนติดตามได้ในช่องนี้เลย